จากกราฟที่กำหนดจงตรวจสอบว่าค่า y มากกว่าศูนย์เมื่อ x มีค่าอยู่ในช่วงใด และ y น้อยกว่าศูนย์เมื่อ x มีค่าอยู่ในช่วงใด จากกราฟที่กำหนดให้ y มากกว่าศูนย์ x น้อยกว่า ลบห้าหรือ x มากกว่าลบหนึ่ง y น้อยกว่าศูนย์ x มากกว่าลบห้าและ x น้อยกว่าลบหนึ่ง จากกราฟที่กำหนด y มากกว่าศูนย์เมื่อ x มากกว่าลบสี่และ x น้อยกว่าลบสอง y น้อยกว่าศูนย์เมื่อ x น้อยกว่าลบสี่หรือ x มากกว่าลบสอง ข้อที่สามจากกราฟ y มากกว่าศูนย์เมื่อ x น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด หรือ x มากกว่า สามจุดสาม y น้อยกว่าศูนย์ เมื่อ x มากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด และ x น้อยกว่า สามจุดสาม จงหาคำตอบของอสมการโดยใช้กราฟ x กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง x กำลังสองลบหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ให้ y เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่ง x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งหรือ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง จากสมการ สี่ x กำลังสองน้อยกว่าหนึ่ง สี่ x กำลังสองลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ เขียนกราฟ y เท่ากับ สี่ x กำลังสองลบหนึ่ง พิจารณาจากกราฟ x มากกว่าลบหนึ่งส่วนสองและ x น้อยกว่าหนึ่งส่วนสอง ห้าลบ x กำลังสองมากกว่าหนึ่ง ลบ x กำลังสองบวกสี่มากกว่าศูนย์ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวกสี่แล้วเขียนกราฟ พิจารณาจากกราฟก็จะได้ x มากกว่าลบสองและน้อยกว่าสอง ข้อที่สี่ลบ x ลบหนึ่ง x บวกห้าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ให้ y เท่ากับลบ x ลบหนึ่ง x บวกห้าพิจารณาจากกราฟ ก็จะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งหรือ x มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งโทษนะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบห้าหรือ x มากกว่าหรือเท่ากับเท่ากับ หนึ่ง จงหาคำตอบของอสมการโดยใช้กราฟ x กำลังสองลบ x ลบสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบได้ x บวกหนึ่ง x ลบสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ให้ y เท่ากับ x บวกหนึ่ง x ลบสอง เขียนกราฟ พิจารณาจากกราฟก็จะได้ว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งหรือ x มากกว่าหรือเท่ากับสอง x กำลังสองลบ สาม x ลบหนึ่งน้อยกว่าสามจัดรูปสมการใหม่ พิจารณาจาก x ลบสี่ x บวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์ก็จะได้จุดตัดบนแกน x อยู่สองค่า ก็คือลบหนึ่งกับสี่พิจารณาจากกราฟ ก็จะได้คำตอบของอสมการว่า x มากกว่า ลบหนึ่งและน้อยกว่าสี่ x กำลังสองบวก สอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับสาม x กำลังสองบวก สอง x ลบสามน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบเขียนกราฟ พิจารณาจากกราฟก็จะได้คำตอบว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบสามน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง จากสมการอสมการที่กำหนดให้จัดรูปใหม่เขียนกราฟ พิจารณาจากกราฟจะได้คำตอบว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบสามหรือ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ตัวอย่างต่อไปนะครับเป็นโจทย์ปัญหา ชายผู้หนึ่งโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศในแนวดิ่งถ้าความสูงเป็นฟุตของลูกบอลที่โยนขึ้นไป หาได้จากสูตร เอฟ ที เท่ากับลบ t กำลังสองบวก เจ็ด ที เมื่อ t แทนเวลาเป็นวินาที ข้อที่หนึ่งจงหาเวลาในขณะที่ลูกบอลอยู่ ที่จุดที่สูงที่สุดจากพื้น ข้อที่สองจงหาว่านานเท่าใดลูกบอลจึงจะตกถึงพื้น วิธีทำจาก สมการ เอฟ ที เท่ากับลบ t กำลังสองบวก เจ็ด ที แทนค่าศูนย์เท่ากับศูนย์ หนึ่งเท่ากับหก สองเท่ากับสิบ สามเท่ากับสิบสอง สี่เท่ากับสิบสอง ห้าเท่ากับสิบ หกเท่ากับหก เจ็ดเท่ากับศูนย์ แล้วเขียนในในลักษณะของกราฟก็จะได้เป็นกราฟของพาราโบลา คว่ำ เอฟ ที เท่ากับลบ t ยกกำลังสองบวก เจ็ด ที นะครับเขียนในรูปแบบของตารางนะครับให้ละเอียดขึ้นนะครับ สามจุดหนึ่ง เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์เก้า สามจุดสอง สิบสองจุดหนึ่งหก สามจุดสาม สิบสองจุดสองหนึ่ง สามจุดสี่ สิบสองจุดสองสี่ สามจุดห้า สิบสองจุดสองห้า สามจุดหก สิบสองจุดสองสี่ สามจุดเจ็ด สิบสองจุดสองหนึ่ง เห็นไหมครับว่าจะเพิ่มขึ้นแล้วไปถึงจุดสูงสุดก็จะลดลงอีกนะครับ พิจารณาให้ละเอียดก็จะได้แสดงว่าจุดสูงสุดคือ สามจุดห้า และความสูงก็จะเท่ากับ สิบสองจุดสองห้า การหาค่าความสูงคือ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ เท่ากับ สามจุดห้า แล้วนำค่า x ไปแทนในสมการที่กำหนดให้ก็จะได้ค่า y ออกมาเป็น สิบสองจุดสองห้า เวลาผ่านไป สามจุดห้า นาทีลูกบอลจะสูงจากพื้น สิบสองจุดสองห้า ฟุต เราลองมาดูจากโปรแกรม Sketchpad ดู นะครับว่าการโยนลูกบอลนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ รอสักครู่นะครับใช้โปรแกรม GeoGebra นะครับ ในการนำเสนอการโยนลูกบอลนะครับ สังเกตจากลูกบอลนะครับ ลูกบอลตรงนี้ถ้าเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์นะครับนะ แล้วเวลาผ่านไป สอง จะสังเกตว่า สี่ วินาที หก วินาทีไปจนถึง สิบสอง วินาที โทษนะครับ ไป สาม วินาที สามจุดห้า วินาทีจะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ แล้วพอถึงจุดสูงสุดแล้วลูกบอลก็จะเลื่อนลงมานะเวลามากขึ้น ลูกบอลก็จะ เลื่อนลงมาจนถึงจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ข้อคำถามต่อไปนะครับว่า เมื่อลูกบอลตกถึงพื้นหมายถึง เอฟ ที จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ ลบ t กำลังสองบวก เจ็ด ที เท่ากับศูนย์ ลบ t t ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ t t ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ t เท่ากับศูนย์ t เท่ากับเจ็ด ลูกบอลจะตกถึงพื้นเมื่อโยนลูกบอลขึ้นไปนานเจ็ดนาที คือคำตอบนะครับของข้อนี้